บทที่แปดร้อยสิบคุณดูเหมือนมีไข้หรือเปล่าไม่เห็นเหรอว่าเขินอายนิดหน่อยคุณเจ้าชิวอยู่เลิกคิ้วและมองเย่หลิงด้วยความไม่พอใจบนใบหน้าของเธอเมื่อเห็นท่าทางโกรธของเธอเย่หลิงก็ยิ้มแล้วจึงตรงประเด็นอย่าโกรธอย่าโกรธมันเป็นแค่เรื่องตลกแล้วซือหยูคุณมาหาฉันเรื่องอะไรจากนั้นการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานั้นก็ยิ่งใหญ่มากจนเจ้าชิวอยู่ไม่สามารถตอบสนองได้ชั่วขณะหนึ่งใบหน้าของเขาค่อยๆอ่อนลงและเขาก็ก้มศีรษะลงและมองที่นิ้วเท้าของเขาเจ้าชิวอยู่ลังเลฉันฉันฉันต้องการเธออ้าปากแต่ไม่สามารถพูดอะไรได้แม้แต่การมองดูก็ทำให้เย่หลิงวิตกกังวลซือหยูถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็พูดตรงๆคุณต้องการให้ฉันช่วยคุณไหมบอกฉันทีเพราะเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันฉันจะช่วยคุณไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามหลังจากพูดอย่างนั้นเย่หลิงก็ตบหน้าออกของเขาท้ายที่สุดเขาเคยเป็นสมาชิกกลุ่มเดียวกันและประสบกับบางสิ่งดังนั้นจึงช่วยได้เท่านั้นสูดหายใจเข้าลึกๆสองครั้งดูเหมือนว่าเจ้าชิวอยู่กำลังคิดอะไรบางอย่างเย่หลิงฉันอยากจะขอให้คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคุณคุณคุณแกล้งทำเป็นแฟนของฉันได้ไหมเมื่อเขาพูดสามคำสุดท้ายใบหน้าของเจ้าชิวอยู่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงโดยธรรมชาติแล้วเธอไม่ได้ปฏิเสธว่าเย่หลิงมีตัวตนนี้จริงๆแต่ทั้งสองไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นฮะคุณพูดบ้าอะไรเนี่ยคราวนี้ถึงคราวของเย่หลิงที่ต้องประหลาดใจทำไมถึงเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่เริ่มต้นคุณกำลังพยายามทำอะไรโดยแกล้งทำเป็นว่าเป็นแฟนของคุณพยักหน้าอย่างแรงเจ้าชิวอยู่ดูเหมือนจะพร้อมที่จะต่อสู้เธอเงยหน้าขึ้นและจ้องมองที่เย่หลิงอย่างใกล้ชิดใช่แล้วฉันแค่อยากให้คุณแกล้งทำเป็นแฟนของฉันเมื่อเทียบกับเสียงเล็กๆเมื่อก่อนเสียงในปัจจุบันไม่ดังเกินไปและเย่หลิงสามารถได้ยินได้ชัดเจนนี้ในขณะที่บุคคลที่เกี่ยวข้องเย่หลิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยแล้วทำไมจู่ๆเธอถึงมาหาเขาคนอื่นทำไม่ได้เหรอแต่เมื่อเห็นดวงตาที่จริงใจของเจ้าชิวอยู่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ล้อเล่นกับเขาซือหยูคุณแน่ใจหรือว่าไม่ได้พูดอะไรผิดแล้วทำไมคุณถึงอยากให้ฉันแกล้งเป็นแฟนของคุณคุณต้องให้เหตุผลกับฉันก่อนเย่หลิงไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่ถามคำถามถ้าเป็นเด็กคนอื่นหรือเขาแทบรอไม่ไหวที่จะตกลงเขาจะอยากรู้ว่าเขาจะเป็นเหมือนเย่หลิงได้อย่างไรและเขายังคงต้องถามเมื่อถูกถามเจ้าชิวอยู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับเย่หลิงเรื่องเป็นแบบนี้พ่อจงใจจับคู่ฉันกับลูกชายของหัวหน้าตระกูลอื่นแต่ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยอยากหาแฟนให้พ่อเลิกคิดเรื่องนี้ไปเจ้าชิวหยูก้มศีรษะลงและพูดอย่างเขินอายเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการใช้เย่หลิงเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยเธอหยุดพ่อของเธอจู่ๆเย่หลิงก็หัวเราะอย่างขมขื่นเขาไม่คิดว่าจะเจอเรื่องนองเลือดแบบนี้ที่นี่เรื่องนี้มีเฉพาะในนิยายไม่ใช่เหรอตระกูลต้องการจับคู่แต่คนเกี่ยวข้องไม่ชอบใจจึงแอบหาคนมาแกล้งเป็นแฟนและทำของปลอมให้เป็นจริงคุณจะทำให้เนื้อเรื่องในนวนิยายเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างไรเย่หลิงคุณหมายถึงอะไรฉันจริงจังมากที่จะพูดคุยเรื่องนี้กับคุณคุณหัวเราะทำไม เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะนี้ เจ้าเชี่ยวอยู่รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยราวกับว่าจุดอ่อนของเขาถูกเข้าใจแล้ว เธอไม่ชอบคนคนนั้นเลยจริงๆ และแน่นอนว่าเธอรู้ว่าทำไมพ่อของเธอถึงจัดการแข่งขัน อีกฝ่ายก็เป็นตระกูลใหญ่เช่นกันหากพวกเขาสามารถแต่งงานได้พลังที่รวมกันของทั้งสองจะมีพลังมากโดยธรรมชาติ แต่เจ้าเชี่ยวอยู่ไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อของการเมือง และเธอไม่ต้องการที่จะควบคุมการแต่งงาน และความสุขของตัวเอง บางครั้งเธอก็อิจฉาสระเอชีนอเมืองเหยาจริงๆเธอเป็นแก้วตาดวงใจของตระกูล เชิญเมืองเหยว และตระกูลเชิญ กล่าวได้ว่ามีทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่เธอเจ้าเชี่ยวอยู่ต้องถูกลากออกไปแต่งงาน ช่างน่าขัน และไม่ยุติธรรมจริงๆ แต่เธอจะทำอะไรได้ การใช้ชีวิตในตระกูลนั้นถูกเลี้ยงดูมาโดยตระกูล และมีความสุขกับชีวิตทางวัตถุทุกประเภท โดยธรรมชาติแล้ว เราจะต้องชดใช้ราคา นอ จุดใดจุดหนึ่ง ตอนนี้ถึงเวลาทำให้เธอต้องชดใช้ แต่เธอไม่ต้องการจ่ายราคาจริงๆ แต่ถึงแม้เธอไม่ต้องการ จะมีประโยชน์อะไร เธอต้านทานพ่อแม่ของเธอเองไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงครอบครัวของเธอเลย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันคิดแผนขึ้นมาคือการหาใครสักคน และแกล้งทำเป็นว่าเป็นแฟนของฉัน นอกจากนี้คนที่คุณกำลังมองหาจะต้องมีเสน่ห์สำหรับคุณ และต้องมีภูมิหลังที่แน่นอน หรือโดดเด่นมาก และสามารถสร้างความประทับใจให้กับญาติ และแม้แต่ตระกูลของคุณได้ ในบรรดาผู้สมัครที่ตรงตามเงื่อนไขนี้ คนที่เหมาะสมที่สุดก็คือคนที่นี่เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เจ้าเชี่ยวอยู่คิดคนคนนั้นก็คือเย่หลิงโดยธรรมชาติ ในความเห็นของเจ้าเชี่ยวอยู่มีเพียงเย่หลิงเท่านั้นที่สามารถช่วยเธอได้ บทที่ แปดร้อยสิบเอ็ด เมื่อพวกเขาอยู่ต่อหน้ากัน เจ้าเชี่ยวอยู่กล่าวถึงเย่หลิงกับพ่อของเธอนอกจากนี้เขายังหวังว่าเธอและเย่หลิงจะใกล้ชิดกันมากขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดคือการแต่งงานเพื่อให้ตระกูล เจ้า และเย่หลิงเป็นครอบครัวเดียวกัน แม้ว่าเย่หลิงจะทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดในอนาคต เขาจะไม่มีวันลืมตระกูลเจ้า ในเวลานี้ ตระกูล เจ้าจะสามารถลุกขึ้นตามกระแสน้ำได้อย่างเป็นธรรมชาติ และมีอำนาจมากขึ้นในสหพันธ์ ตระกูล เจ้าในปัจจุบันเกือบจะถึงขีดจำกัดทางกายภาพแล้ว หากต้องการขยายต่อไป จะต้องได้รับการปกป้องด้วยการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทั้งหมดก็มีที่ของตัวเองแล้ว จากนั้นเราจะต้องหาวิธีปลูกฝังคนเข้มแข็งให้ดีขึ้น หรือลงทุนในคนที่มีโอกาสเป็นคนเข้มแข็ง เย่หลิงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในสายตาของตระกูล เจ้าโดยธรรมชาติ เนื่องจากจู่ๆเย่หลิงก็จากไปหนึ่งปี ตระกูลเจ้าจึงยอมแพ้ ในความเป็นจริง เมื่อเขากลับมาในอีกหนึ่งปีต่อมา เย่หลิงก็โดดชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโดยไม่มีเหตุผล สิ่งนี้ทำให้ทุกคนชัดเจนว่าเย่หลิงเก่งแค่ไหนในการทำให้คณะบดีสมาถึงสภาวะเช่นนี้ เดิมทีตระกูล เจ้าคิดว่ามีความหวังริบหรี่ ตราบใดที่เจ้าเชี่ยวอยู่ทำงานหนักขึ้นอีกนิดก็ไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดี ทันใดนั้น เย่หลิงก็เป็นคนดีมากจนตระกูล เจ้าเข้าใจว่าหากพวกเขาต้องการมีความสัมพันธ์กับเย่หลิงเจ้าเชี่ยวอยู่อาจไม่มีคุณสมบัติเหมาะสม แม้ว่าเธอจะมาจากตระกูล เจ้าแต่เจ้าเชี่ยวอยู่อาจไม่คู่ควรกับเย่หลิง เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ตระกูล เลือกที่จะละทิ้ง เย่หลิงจัดการกับสิ่งที่ดีที่สุดถัดไป และเลือกชายหนุ่มที่มีอำนาจในตระกูลคล้ายคลึงกัน การรวมกันของสองครอบครัวยังหมายความว่าทั้งสองครอบครัวสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และบรรลุความร่วมมือแบบวินวิน ในบางด้าน เมื่อเห็นท่าทางไม่พอใจของเจ้าชิวอยู่เย่หลิงก็ส่ายหัว ไม่ ฉันไม่ได้หัวเราะเยาะคุณ ฉันแค่คิดว่าเรื่องนี้มันเล็กน้อย ฉันจะพูดยังไงดี ค่อนข้างยากที่จะยอมรับ ท้ายที่สุดแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเจออะไรแบบนี้มันค่อนข้างยากสำหรับฉันที่จะตัดสินใจในคราวเดียว หากเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้สิ่งนี้ก็คงจะกระทันหัน เจ้าชิวอยู่จะแกล้งทำเป็นว่าเป็นแฟนของเธอทันทีที่เขาเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นใครก็อาจจะสับสนเล็กน้อยในระดับหนึ่ง ติ้ง เผยแพร่ภารกิจใหม่ ยอมรับคำขอของเจ้าชิวหยู ช่วยเธอจัดการกับตระกูล และพ่อแม่ของเธอ และเอาชนะความยากลำบาก หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ คุณจะได้รับรางวัล และความแข็งแกร่งทางร่างกาย ตามที่คาดไว้ ระบบได้เปิดภารกิจใหม่ และรางวัลในครั้งนี้คือการเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพอีกครั้ง เย่หลิงได้รับประโยชน์จากการเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพ แล้วเขาจะปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปง่ายๆได้อย่างไร หลังจากมีประสบการณ์การปรับปรุงทางกายภาพสองครั้ง แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับทูตควบคุมวิญญาณระดับหกแต่ความแข็งแกร่ง และความเร็วของเขาก็จะเกินกว่าของคู่ต่อสู้อย่างมาก เย่หลิงยังสงสัยว่าหลังจากเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาจะแข็งแกร่งกว่าสัตว์ประหลาดระดับหก บางทีนี่อาจเป็นไปได้จริงๆท้ายที่สุดแล้ว การเสริมสร้างความเข้มแข็งของประเพณีไม่ได้บ่งบอกถึงขีดจำกัดสูงสุดใดๆ เมื่อต้องเผชิญกับภารกิจเช่นนี้ แน่นอนว่าเย่หลิงอยากจะทำมากกว่านี้ แล้วเขาจะปฏิเสธได้อย่างไร ในเวลานี้ ดิลูมอนยืนอยู่บนไหล่ของเย่หลิง และแซงทำเป็นดุร้าย ดิลูมอนรู้ดีอยู่แล้วว่าเจ้าชิวหยูหมายถึงอะไร และเธอก็อยากให้คนรักของเธอเป็นแฟน นี่มันไกลเกินไป ดิลูมอนยิ้มอย่างไม่พอใจ และจ้องมองไปที่เจ้าชิวอยู่อย่างดุเดือดด้วยดวงตาคู่หนึ่ง เหมือนกับว่ามันกำลังบอกว่ารีบออกไปจากที่นี่เร็วๆแล้วหยุดหวังสิ่งใดๆผู้คนจะไม่มีวันเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ เธอได้รับคำสั่งจากพี่สาวของเธอให้ปกป้องผู้อื่นในเวลาปกติ ผู้หญิงตรงหน้าฉันแค่อยากจะเข้าใกล้ใครสักคนด้วยวิธีนี้ มันมากเกินไป เมื่อสังเกตเห็นสัตว์ดิลูมอนแยกเขียวบนไหล่ของเย่หลิงเย่หลิงก็แตะศีรษะเล็กๆของมันในเวลานี้ เอาล่ะ โอเค ดิลูมอน เจ้าชิวอยู่เป็นเพื่อนของฉัน ดังนั้นช่วยฉันก็พอเท่านั้น แม้ว่าการให้ความช่วยเหลือนี้จะทำให้รู้สึกไม่ดีนัก แต่ในเมื่อคุณได้ติดต่อมาหาฉันแล้ว และฉันเพิ่งบอกว่าฉันสามารถช่วยคุณได้ ฉันจะช่วยคุณอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินสิ่งที่เย่หลิงพูด จูจูจูซิ่วอยู่ก็มีความสุข และถามอยู่ด้วยความประหลาดใจ คุณจะช่วยเหรอ เธอไม่ได้มีความคาดหวังสูงนักในตอนแรก แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้คิดถึงมัน แม้แต่เจ้าชิวอยู่ก็ยังคิดเรื่องนี้อยู่ ถ้าเย่หลิงไม่เห็นด้วยกับเธอ สิ่งที่แย่ที่สุดที่เขาสามารถทำได้คือหาน้องสาวที่แต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วกลับไปโกหกกับพ่อของเขา แม้จะมีโอกาสล้มเหลวสูง แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แต่โดยไม่คาดคิด เย่หลิงก็ตกลงตามนั้นจริงๆ แน่นอนว่ามันไม่น่าเชื่อเลยสักนิด เจ้าเชี่ยวอยู่มองไปที่เย่หลิงด้วยความประหลาดใจบนใบหน้าของเขา และมีความสุขเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่ง ครับ ผมตกลงเรื่องนี้ ยังไงซะ เราก็เป็นเพื่อนกัน เราควรช่วยเหลือกันเวลามีปัญหา ยังไงก็ได้อยู่รวมกลุ่มมาสักพักแล้วถ้าไม่ใส่ใจจริงๆก็จะชิวๆหน่อย เจ้าชิวอยู่ซึ่งมีรอยยิ้มบนใบหน้าแทบรอไม่ไหวที่จะถาม เอาล่ะ ในเมื่อคุณสัญญากับฉันแล้วเราจะได้เจอพ่อเมื่อไหร่ รู้ไหมฉันเคยอวดเขาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอีกไม่กี่วันจะพาแฟนกลับมาเมื่อคิดว่าถึงเวลาเราก็จะทำ บทที่ แปดร้อยสิบสอง เมื่อมองดูสิ่งนี้ ดูเหมือนเธอจะกังวลเล็กน้อย ท้ายที่สุดเธอต้องการให้พ่อของเธอพิสูจน์ว่าเขามีแฟนแล้วจริงๆ ตราบใดที่เย่หลิงแกล้งทำเป็นว่าเป็นแฟนของเธอ และแสดงหน้าต่อหน้าพ่อของเธอ เจ้าซิ่วอยู่เชื่อว่าพ่อของเธอจะไม่ทำให้ตัวเองอับอายอีกต่อไป เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่หลิงก็ตบหน้าผากของเขาด้วยความทุกข์ใจ จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นจริงเหรอ คุณควรใช้เวลาเตรียมตัวไม่เช่นนั้นคุณจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเมื่อถึงเวลาพบกัน แต่เมื่อเห็นใบหน้าของเจ้าเชี่ยวอยู่ที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง สายตาของเขาก็จ้องมองไปที่เขาด้วยความประหลาดใจ รอคำตอบของเขา ด้วยความสิ้นหวัง เย่หลิงกล่าว แล้วคืนนี้ล่ะ ฉันต้องเตรียมตัวก่อนจะได้ไม่ลำบากใจเกินไป เราได้ตกลงกันแล้ว และฉันจะมารับคุณเมื่อถึงเวลา เมื่อได้ยินเรื่องคืนนี้ เจ้าเชี่ยวอยู่ก็เห็นด้วยโดยไม่ลังเล เดิมที เจ้าเชี่ยวอยู่คิดว่าจะเป็นพรุ่งนี้ และมะรืนนี้ แต่เขาไม่คาดคิดว่าจะเป็นวันนี้ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด พ่อของเธอเห็นเย่หลิงโดยเร็วที่สุด ดังนั้นเธอจึงหยุดถามเขาเรื่องนี้ และเรื่องนั้น งั้นฉันจะรอคุณที่ประตูโรงเรียนตอนบ่ายหนึ่งโมง พยักหน้า เย่หลิงให้เวลา ไม่มีปัญหา ฉันจะรอคุณอยู่ที่ประตูตอนบ่ายหนึ่งโมง หลังจากนั้น เจ้าก็จากไปอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ เธอไม่อยากอยู่อีกต่อไปเพราะมีเพียงไม่กี่คนที่จ้องมองเธอเป็นครั้งคราว หากยังคงถูกส่งต่อที่นี่ เรื่องราวเวอร์ชันต่างๆอาจจะถูกเผยแพร่ในวันถัดไป ถ้าอย่างนั้นมันก็จะสำคัญจริงๆเธอไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเหตุการณ์นี้ทำให้เย่หลิงไม่มีความสุขก็จะเป็นปัญหาสำหรับเธอ เมื่อเห็นอดีตนักเรียนรุ่นพี่คนนี้จากไปอย่างมีความสุข เย่หลิงก็ยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ โอ้ มันช่างนองเลือดมากเย่หลิงถอนหายใจ ที่สำคัญคือมันนองเลือดจริงๆแล้ว โครงเรื่องในนิยายก็เกิดขึ้นกับฉันจริงๆถ้าไม่นองเลือด มันคือเรื่องอะไร เนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงไม่รู้ เนื้อเรื่องในนิยาย คือ พระเอกถูกดูหมิ่นในรูปแบบต่างๆ และราชินีก็ถูกตบหน้า ตอนนี้ถึงคราวของเขาแล้ว เย่หลิงเริ่มคาดเดาว่าสถานการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเขา หรือไม่ ฉันเป็นคนมีพื้นฐานหลังเวที ดังนั้นอีกฝ่ายจึงไม่ควรรุนแรงกับฉันเกินไป เนื่องจากเขาได้ตกลงกับเจ้าชิวอยู่แล้วเย่หลิงจะไม่เสียใจเลย เจ้านายเหตุใดคุณถึงเห็นด้วยกับเธอเมื่อกี้นี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนโง่เลย เสียงของเฟิงจิ๋วดังขึ้นในใจของเย่หลิง เนื่องจากเย่หลิงไม่ได้ปิดกั้นการรับรู้ของพวกเขา พวกเขาจึงรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่ายังไงเธอก็เป็นเพื่อนของฉัน และเธออยากจะขอความช่วยเหลือที่หายากจากฉัน ถ้าเธอไม่ช่วย มันก็จะไร้เหตุผลจริงๆ ไม่ต้องกังวล จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่แกล้งทำเป็นว่าตัวเอง จบแล้วไม่สำคัญ ยิ้ม และส่ายหัว เย่หลิงหันหลังกลับ และเดินไปที่ประตูห้อง ในเวลานี้ ในตราประทับสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณของเย่หลิง ฮึม เย่หลิงพกปัญญาสิ่งที่เรียกว่าเจ้าซิ่วอยู่ไปแล้วใช่ไหม มีอะไรผิดปกติกับเธอ เธอไม่ได้หน้าตาดีเหมือนเรา และเธอก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าพวกเรา ฉันไม่เข้าใจว่าเย่หลิงชอบอะไรในตัวเธอจริงๆฮะ ตัวไม่คืนดี เฟิงจิ๋วไม่พอใจเล็กน้อย เธอไม่พอใจมากกับเจ้าซิ่วอยู่ที่เธอเพิ่งเห็น มีคนมากมายในโลกนี้ และยังมีผู้ชายอีกหลายคนในเมืองศักดิ์สิทธิ์ทำไมคุณต้องตามหาเย่หลิง เปลี่ยนเป็นคนอื่นไม่ได้เหรอ ขออภัย เฟิงจิวายาวิพากษ์วิจารณ์เจ้านายลับๆของเรา นี่มันผิด และเราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก เสียงที่ดัง และทรงพลังของชูยูดังขึ้น ทำให้เฟิงจิ๋วที่ยังคงบนอยู่ จู่ๆก็ดูขมขื่น ใบหน้าเล็กๆของเธอย่น เธอไม่ต้องการวิพากษ์วิจารณ์เย่หลิง แต่รู้สึกว่าเย่หลิงไม่ควรเห็นด้วยกับเจ้าเซี่ยวหยู เธอรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยในใจเสมอ ส่วนที่เธอรู้สึกไม่สบายใจตรงไหน เฟิงจิ๋วเองก็บอกไม่ได้ เมื่อเทียบกับเฟิงจิ๋วที่มีอารมณ์ร้อน ชูยูก็อ่อนโยนราวกับน้ำจริงๆ ขออภัยเฟิงจิ๋ว ผู้คนต่างมีแผนเป็นของตัวเอง เราแค่ต้องทำในสิ่งที่เราทำเอง และไม่สร้างปัญหาให้เจ้านาย ไม่ว่าเย่หลิงจะตัดสินใจอย่างไร ชูยูจะเลือกที่จะยอมรับมัน เธอเชื่อว่าภารกิจของเธอคือการร่วมเดินทางกับเจ้านายของเธอ ตราบใดที่เธออยู่กับเจ้านายได้ก็เพียงพอแล้ว พี่สาวคนโตพูดไปแล้ว ดังนั้นฉันจะไม่สนใจเรื่องนี้ เฟิงจิ๋วเมมปาก และพูดอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเผชิญหน้ากับชูยูพี่สาวคนโท เฟิงจิ๋วมักจะหัวสั้นกว่าเธอเสมอ แน่นอนว่านี่ไม่ได้หมายความว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเฟิงจิ๋วไม่สามารถรับมือกับชูยูได้ แต่มันเกิดจากความเคารพทางจิตใจต่อชูยู